หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด ปูต้นฤดูรับแขกจวินชื่อเงยดวงตาสีดำของนางที่คล้ายกับกู้เยี่ยมากขึ้นมาและพูดอย่างเป็นกังวล เปาเอ๋อเรื่องนี้เจ้าควรปรึกษาหารือกับอาจารย์ของเจ้าก่อนแล้วจึงค่อยตัดสินใจ นางกลัวว่าบุตรีของนางจะเปิดเผยทักษะลับของสามนักอาจารย์และละเมิดข้อห้ามของสามนักอาจารย์ แม้ว่านางจะเห็นอกเห็นใจเฟยเอ๋อแต่นางกังวลเรื่องจุดยืนของบุตรีมากกว่า กู้เยยิ้มและพูดว่าไม่เป็นไรหรอกเจ้ากะ อาจารย์ของข้าเปิดกว้างมาโดยตลอด เราเคยคุยเรื่องนี้กัน ตั้งนานแล้วและเขาก็เห็นด้วยจวินชื่อและองค์หญิงไก่จวินอ๋องอดมิได้ที่จะยกย่องชื่นชมความเมตตาของปราชญ์โอสถจวินชื่อรังให้เฟยเอ๋อกินข้าวกลางวันที่จวนโดยมีกู้เยียและแม่นางน้อยสามคนในจวนอยู่เป็นสหาย ด้วยตอนที่จวินชื่อร่างกายอ่อนแอเฟยเอ๋อมาเยี่ยมนางหลายคราด้วยนิสัยของนางนางเข้ากับแม่นางน้อยทั้ง สามคนนั้นมีค่อยได้โดยเฉพาะคนที่ชื่อเหมียวเออคนที่ชอบคิดเยอะคิดรอบคอบและมักคิดว่าผู้อื่นเป็นคนโง่ เยี่ยงไรก็ตามนางค่อนข้างชอบนิสัยของน้องเยเออไม่เสแสร้งเป็นธรรมชาติมีความกล้าหาญและ อิสเรสีไม่ผูกมัดตามแบบตระกูลและมีบุคลิกของเจิ้นถั่วกงที่สามารถเห็นได้รางๆจากร่างของเด็กสาวผู้นี้ อย่างชัดเจนจวินชื่อคิดไม่ถึงว่ามื้อกลางวันจะมีปูขนจากทะเลสาบหยางเฉิงมีกลิ่นหอมไข่ปูอวบแน่นว่ากันตามหลักการแล้ว ปูคุณภาพสูงจากทะเลสาบหยางเฉิงอย่างน้อยต้องใช้เวลาครึ่งเดือนกว่าจะเข้ามาในเมืองหลวง ไม่รู้คนซื้อวัตถุดิบในครัวไปซื้อปูเนื้อดีเช่นนี้ได้เยี่ยงไร เมื่อเห็นว่าบุตรีของนางและเฟยเอ๋อกำลังรับประทานอาหารอย่างมีความสุขจวินชื่อจึงเรียกคนซื้อวัตถุดิบในครัวมาคนรับผิดชอบการซื้อของในครัวคือป้าหลีซึ่งเป็นสินเดิมที่ติดตัวของฝ่ายหญิง เมื่อตระกูลถูกตัดสินว่ามีความผิดเพื่อไม่ให้ได้รับผลกระทบตระกูลจึงคืนสัญญาซื้อตัวให้พวกเขา ให้รางวัลเป็นเงินและคืนอิสรภาพให้พวกเขาและหลังจากที่ตระกูลอู่กลับคำพิพากษาคนรับใช้ที่ภักดีจำนวนไม่น้อยก็มาหาพวกเขาและกลับมาอยู่ภายใต้ตระกูลของเจิ้นถั่วกงอีกคราครอบครัวของป้าหลีคือหนึ่งในนั้น เมื่อป้าหลีเห็นนายหญิงกำลังมองอย่างชื่นชม นางรีบยิ้มและพูดว่าฮูหยินข้าไม่อาจถือว่าเป็นความดีความชอบของตนได้ ปูขนอันนี้และยังมีผลไม้บางอย่างที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นของที่ผู้จัดการภัตตาคารซึ่ง เฟิงกับพนักงานของเขาส่งมาให้เมื่อเช้านี้แค่ปูขนก็มีอยู่สามตะกร้าใหญ่เต็มๆปูขนทะเลสาบหยางเฉิงเป็นปูก้ามสีทองที่มีชื่อเสียงตัวใหญ่และอ้วนเปลือกสีเขียวและท้องสีขาว ก้ามสีทองและขนสีเหลืองเนื้อเป็นสีครีมอร่อยปูขนจากทะเลสาบหยางเฉิงมักจะส่งเป็นส่วยให้พระราชวังเป็นเครื่องบรรณาการของจักรพรรดิและจึงให้เป็นรางวัลแก่ผู้มีคุณงามความดีในวังยังไม่มีการเคลื่อนไหวอันใด แต่ภัตตาคารซึ่งเฟิงกลับส่งมาให้ก่อนแล้ว และยังเป็นปูตัวเมียในเดือนกันยายนและปูตัวผู้ในเดือนตุลาคมปูขนสามตะกร้านี้ล้วนเป็นตัวเมียซึ่งค่ายิ่งกว่า ในหน้านี้ถึงมีเงินก็ไม่สามารถซื้อปูขนทะเลสาบหยางเฉิงได้ก็ไม่รู้ว่าภัตตาคารซึ่งเฟิงหามาได้อย่างไร ผู้ดูแลเหนียนของภัตตาคารซึ่งเพิ่งบอกว่าเจ้านายของพวกเขามีแหล่งเพาะพันธุ์ที่ทะเลสาบหยางเฉิง ต่อไปนี้ปูขนของจวนเราพวกเขาจะดูแลให้ทั้งหมดปูต้นฤดูของพวกเขาจะเร็วกว่าปกติครึ่งเดือน เดิมที่จะเอาไว้เพื่อแย่งชิงตลาดแต่ตอนนี้เอามาส่งให้กับตระกูลเราก่อน ป้าหลีได้ยินมาว่าภัตตาคารซึ่งเพิ่งเอามาให้แม่นางคิดไม่ถึงว่าแม่นางที่นายหญิงคิดถึงมาตลอดสิบ สามปีจะเป็นดาวดวงน้อยให้โชค นี่มันราคาแพงเกินไปหรือไม่จวินชื่อมองบุตรีของนางที่กำลังกินอย่างอร็ดอร่อย อยากจะเตือนให้นางกินปูเย็นๆให้น้อยลง แต่เห็นท่าทางเอาเนื้อปูเข้าปากอย่างมีความสุขอย่างสุดแสนนั้นแล้วก็เอ่ยปาก ไม่ออกกู้เยียเงยหน้าขึ้นกลืนไข่ปูเข้าปากและยิ้มบางๆท่านแม่เมื่อเทียบกับความสามารถของเจ้านายของพวกเขาส่งปูพวกนี้มาไม่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่อันใด อีกอย่างท่านมิได้ยินหรือว่าปูเหล่านี้เป็นปูที่ภัตตาคารซึ่งเฟิงเลียงเองมิได้ต้องเสียเงินสักหน่อย แต่ถึงอย่างไรท่านแม่ร่างกายยังค่อนข้างอ่อนแออย่ากินเยอะจะดีกว่า เจ้ากาเยหยวนในชาพุทราจีนอุ่นๆที่ป้าเหยียนทำให้ท่านแม่ปูกับชาอุ่นๆเข้ากันเป็นที่สุด แม่นางแม้ว่าชาจะอุ่นแต่ปูก็ยังเย็น ท่านเองก็ควรกินแต่น้อยเยหยวนถือกาน้ำร้อนและในชาอุ่นๆให้ทุกคน ชาอุ่นๆชนิดนี้เป็นสูตรที่เจ้านายรู้ว่าแม่นางชอบกินปู จึงหาวิธีเฉพาะให้ป้าเหยียนปรับปรุงรสชาติไม่เหมือนขิง แต่สามารถขจัดความเย็นและความชื้นได้ในวันปกติแม่นางก็ดื่มมันเหมือนเป็นน้ำหวาน เฟยเออร์มิได้ชื่นชอบปูขนเป็นพิเศษรสนิยมอาหารของนางเหมือนกับบิดาชอบเนื้อสัตว์ หมูสามชั้นราดน้ำแดงไก่อบกรอบและซี่โครงหมูเปรี้ยวหวาน ที่ส่งมาจากครัวเล็กๆของหอไข่มุกถึงจะถูกปากนาง เฟยเออร์ไม่ใช่คนเสแสร้งนางไม่ซ่อนความชอบของนางเอาไว้แม้แต่น้อยและลงมือกินอย่างเต็มที่ นางกลอกตาขณะพูดกับจวินชื่อท่านป้า ท่านหาแม่ครัวของท่านมาจากที่ใดกัน ฝีมือดีกว่าพ่อครัวของภัตตาคารชิ่งเฟิงเสียอีก อ้ออาหารพวกนี้น่าหรือเป็นแม่ครัวที่น้องเยเออร์ของเจ้าพามาจากเมืองเหยียนเฉิงเป็นคนทำ เป่า เออเลือกกินอาหารการกินต้องพิถีพิถันมีเพียงอาหารที่นางทำเท่านั้นน้องสาวของเจ้าถึงจะกินได้เยอะหน่อย ดูสิผอมจนจะไม่ใช่คนถึงเพียงนี้แล้วยังจะเลือกกินอีก แม้ว่าจะวินชื่อปากจะบ่น แต่ในดวงตาของนางก็มี แสงประกายอบอุ่นทนุถนอมอยู่ในนั้น กู้เย่ที่กินไข่ปูคำโตเงยหน้าขึ้นมาโดยมีซุปไข่ปูติดอยู่ที่มุมปากและพูดด้วยรอยยิ้มว่าท่านแม่ท่านพอ พูดเกินจริงเกินไปแล้วเจ้ากะข้าจะไปเป็นเยี่ยงนั้นได้อย่างไรนี่ไม่ใช่เป็นเพราะตอนนี้ข้าสามารถทำตัวเลือกกิน ได้แล้วหรือในเมื่อสามารถเลือกกินสิ่งที่ชอบได้เหตุใดต้องลำบากตัวเองด้วยเมื่อก่อนตอนที่ข้าไม่มีแป้งข้าว หยาบหยาบชิ้นโตข้าก็อร่อยมากแล้วใช่ว่าข้าจะเลือกกินโดยไม่ดูสถานการณ์เสียที่ไหนกัน ตั้งฟังเอ๋อกินเนื้อปูที่สาวใช้แกะให้นางพยักหน้าเห็นด้วยและพูดว่าตอนที่ข้าอยู่ที่บ้าน แค่ได้กินอิ่มท้องก็มีความสุขแล้วบ่อยคราที่ต้องดื่มซุปที่ใสจนแค่มองในชามก็เห็นเงาของตัวเอง กินไปไม่นานก็หิวก่อนมาเมืองหลวงในความทรงจำของข้าไม่เคยกินอิ่มเลย เจ้าเด็กที่น่าสงสารมาเจ้ากินเยอะๆกินนี้ด้วยอร่อยมากเลยนะเยหยิบซี่โครงหมูเปรี้ยวหวาน ให้ตั้งฟังเอ๋อนางค่อยๆลืมความทรงจำอันน่าเศร้าของเจ้าของร่างเดิมความหิวที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของนางคือตอนที่นางย้อนเวลามาคราแรก หลังจากที่ร่างกายของนางดีขึ้น นางก็เริ่มล่าไก่ฟ้าและกระต่ายทำให้ชีวิตของนางดีขึ้นต่อจากนั้นหลังจากที่ท่านปรับมาเลี้ยง นางก็ไม่เคยหิวอีกเลยอาหารที่กินยังถึงกับเป็นขอข้าวและเส้นชั้นดีได้กินเนื้อสัตว์อยู่บ่อยๆดีกว่าอาหารของคนในหมู่บ้านหลายร้อยเท่า แต่ว่าจวินชื่อไม่รู้นี่นาเมื่อคิดถึงชีวิตที่ยากลำบากของบุตรีในอดีตน้ำตาของนางก็ไหลออกมาอย่างควบคุมมิได้ บุตรีพูดถูกจวนเจิ้นกวงก็มิได้ไม่มีบุตรีเลือกกินนิดหน่อยจะเป็นอันใดไปพวกเขาเลี้ยงไหวอยู่แล้ว ท่านแม่ท่านเป็นอันใดไปหรือเพราะอาหารอร่อยเกินไป ท่านซาบซึ้งจนน้ำตาไหล เย่หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดน้ำตาของแม่อย่างทนุถนอมและแกะปูขนให้นางอย่างเอาใจ เฟยเออร์ก็พูดติดตลกว่าอร่อยเกินไปแล้วอร่อยจนข้าจะร้องไห้แล้วน้องเยเออร์เรามาหารือกันเถิด ข้าขอส่งแม่ครัวมาเรียนทำอาหารสองสามอย่างจากแม่ครัวของเจ้าได้หรือไม่ หากเป็นคนอื่นคำตอบย่อมเป็นไม่ได้ แต่พี่เฟยเอ๋อเป็นคนที่แม่ของข้าปฏิบัติเหมือนบุตรีมาหลายปาก นี้ถ้าข้าไม่ตกลงท่านแม่ก็ต้องดึงหูบังคับให้ข้าตกลงอย่างแน่นอน ดังนั้นพรุ่งนี้ท่านส่งแม่ครัวมาที่นี่อาหารที่ทอคนชอบพวกนี้จะสอนให้นางทุกอย่างแต่ว่า อาจารย์เป็นผู้นำทางศิษย์นั้นต้องก้าวเดินด้วยตนเอง แม่ครัวของท่านจะเข้าใจได้มากเพียงไหนก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของนาง เหยียแท้ซี่โครงแสนอร่อยและขยิบตาให้เฟยเอ๋อ เฟยเอ๋อหัวเราะและพูดว่าข้าจะส่งคนทำอาหารที่มีพรสวรรค์ที่สุดในจวนมา หากนางเรียนรู้ไม่ได้ไม่ต้องกลับจวน